นำตัววินมือยิงน้องหยอด-ครูเจี๊ยบ ชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ จากกรณีตำรวจจับกุมตัวนายอนาวินหรือวินอายุ 20 ปี มือยิงนายธนสรหรือน้องหยอด และนางสาวศิริดาหรือครูเจี๊ยบ ในขณะที่หนีไปกบดานเป็นนักท่องเที่ยวที่บริเวณจุดกางเต็นท์ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดวันที่ 21 ธันวาคม 2566 พลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 5 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพนมเชื้อทอง ผู้กำกับการสน.ทุ่งมหาเมฆร่วมกับชุดสืบสวนนครบาล ได้นำตัวอนาวินไปชี้จุดต่างๆ เพื่อทำแผนที่บริเวณธนาคาร TTB สาขาคลองเตย โดยมีเจ้าหน้าที่ทั้งในและเครื่องแบบคุ้มกันอย่างหนาแน่นขณะทำแผนชี้จุด โดยจุดแรกคือจุดจอดรถจักรยานยนต์ซึ่งอยู่ห่างจากจุดยิงประมาณ 5 เมตร ผู้ก่อเหตุได้ให้ข้อมูลว่า หลังจากลงรถก็ได้วิ่งเลาะริมทางเท้า เพื่อติดตามกลุ่มของผู้เสียชีวิตไป ต่อมาจุดที่ 2 คือจุดที่ลงมือยิงโดยผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลว่า ตนเองเล็งปืนไปที่กลุ่มคู่อริไว้ แต่กระสุนนัดแรกพลาดไปโดนครูเจี๊ยบ ซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ 2 เมตร จากนั้นก็ได้หันมายิงนายธนสรจากทางด้านหน้าจนล้มลง หลังจากนั้นนายอนาวินได้วิ่งหนีมาขึ้นรถที่นายอับดุลเลาะห์ที่ขี่มาจอดรอ แต่นายอับดุลเลาะห์ได้บอกว่าให้ไปยิงซ้ำ จึงวิ่งกลับไปยิงนายธนสรซ้ำอีกครั้งหนึ่งทางด้านหลัง จากนั้นได้วิ่งกลับมาขึ้นรถหลบหนีไปทางสี่แยกตลาดคลองเตย โดยในการชี้จุดต่างๆ นายอนาวินมีสีหน้าเรียบเฉย ทั้งนี้นายอนาวินได้สมัครใจในการนำชี้ที่เกิดเหตุกับพนักงานสอบสวน โดยใช้เวลาไม่นานก่อนนำตัวส่งสน.ทุ่งมหาเมฆเพื่อให้พนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำเพิ่มเติม และจะส่งฝากขังศาลวันที่ 22 ธันวานี้ต่อไป